ยังติดตามเรื่องของน้ํากรนงอย่างใกล้ชิดนะครับไปดูความสําเร็จที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาแหล่งน้ําที่จังหวัดบุรีรัมย์ของกองทัพบ,บกนะครับดำเนินการโดยกรมการทหารช่างและมูลนิธิอุทกภพในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อเพิ่มความเป็นกินดีอยู่ดีให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองครับติดตามได้จากราย,ยางานครับเมื่อวันที่18ธันวาคมพุทธศักราช2522พระบาทสมเด็จพระเจ้ายอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนรา,าชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชด,ดำเนินเยี่ยมเยียมออราษดรอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ทอดพระเนตรเห็นความเดือดร้อนของรัษฎรจึงทราบว่าพื้นที่ตำบลหนองเต็งประสบปัญหาน้ำแง้งน้ำท่วมมานานกว่า50ปีมีน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝนนานหนึ่งเดือนทุกปีขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรในช่วงฤดูแล้งจึงได้พระราชทานแนวทางการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ให้กรมชปรน,นพิจารณาก่อสร้างอ่างเก็บน้ำในลำชีน้อยเพื่อการเพาะปลูกและบุูพกพ่บริโภคได้ตลอดทั้งปีต่อมาอ่างเก็บน้ำบ้านกุดใหญ่ตำบลหนองเต็งอำเภอกระสัง ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ1000ไร่ประสบปัญหารื่นเขินเกษตรกรบุกร,ร,กรุกพื้นที่เนื่องจากขาดระบบก,กระจายน้ําสู่พื้นที่การ,กรเกษตรทําให้อากเก็บน้ําบ้านกุดใหญ่มีเนื้อที่เหลือประมาณ200ไร่พื้นที่ตําบลหนองเต็งและตําบลบ้านปลือยังคงประสบปัญหาขาดแคลนน้ําและน้ํพุ่มขังเป็นระยะเวลานานและในปี2557ที่ผ่านมาสภากเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์และเทศบาลตําบลหนองเต็งร่วมกับมูลนิธิอุทกภัณร์ในพระบรมราชูปถัมภ์และกองทัพบ,บก ทำการสำรวจปรับปรุงแหล่งน้ําและเสริมโครงสร้างน้ําเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ําเป็นพื้นที่แก้มลิงกักเก็บน้ําในรูน้าําหลักไว้ใช้ทําการเกษตรในรูแรงหลังจากที่ทางอุโกทกพัฒหรือตัวแทนกองทัพบกได้มาทําแล้วนี่ประชาชนก็ได้อาศัยเครื่องจักรท่านเท่าไปทําเพื่อระบบเศษรษฐกิจพอเพียงก็ถือว่าชาวบ้านภูมิใจชาวบ้านจะภูมิใจมากที่พระองค์ได้ไดลงมาเสด็จแล้วก็มีมูลนิธิอุกทกพัฒ ได้ทามาช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องเรื่องน้ําท่วมก็ในฐานะเป็นตัวแทนของชุมชนตำบลหนองเต็งก็ขอบคุณทางกองทัพบ,บกที่ท่านได้มาพัฒนาแหล่งน้ําเพื่อให้กับประชาชนได้ทำมาหากินและอยู่ดีมีสุขทั้งนี้กองทัพบ,บกโดยกรมการทหารช่างได้ทําการขุดลอกคลองรอบอ่างเก็บน้ําเพื่อกันแนวเขตและรักษาพื้นที่หนองน้ําสาธารณประโยชน์ และสามารถจ่ายน้ําเข้าสู่พื้นที่ไกรเกษตรรวมทั้งปรับความสูงสันฝ่ายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ําสร้างและปรับปรุงประตูน้ําจํานวน3บานเสริมท่อลอดจุดขุดคลองเชื่อมสามสายเพื่อเป็นทางระบายน้ําลงสู่ลําชีและขุดคลองส่งน้ํส2งสายเชื่อมกับหนองน้ําในพื้นที่เพื่อกระจายน้ําสู่พื้นที่ไกรเกษตรซึ่งทําให้อ่างเก็บน้ําบ้านขุดใหญ่สามารถเพิ่มปริมาณกักเก็บน้ําได้อีกประมาณ1นึ่งล้านสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบลูกบาทเมตรรวมปริมาณกักเก็บน้ําทั้งหมดเป็น 1, 1 3 6 5 8 2 0รลูกบาทเมตรประชาชนตำบลหนองเตงและตำบลบ้านปือได้รับประโยชน์4หมู่บ้านรวม1500ครัวเรือคูเรนครอบคลุมพื้นที่การเกษตร1,964ไร่เป็นไปตามแนวคิดที่ว่าจากกรอบคิดและรอบงานสู่การจัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำรินิกรเหล่านอกถ่ายภาพพิจาพลาพลพรประสงค์รายงานจากจังหวัดบุรีรัมย์คุณผู้ชมคะอากาศในภาคอีสานตอนนี้ถือว่า